ถ้าพูดถึงเรื่องสบู่ แนนยกให้ First Soap เป็นที่หนึ่งในใจเลยค่ะ นี่เลยค่ะ สบู่สมุนไพร First Soap วัตถุดิบจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ไม่ใส่สารเคมี และไม่มีพาราเบนด้วยนะคะ ปลอดภัยหายห่วงมีอย.รับรองด้วยค่ะ กลิ่นหอมละมุน ฟองนุ่มสบายฟินมากๆเลยค่ะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ ซึ่ง First Soap ตัวนี้นะคะเขามีอยู่ด้วยกัน 3 สูตรเลย แต่ละสูตรก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันรวมไปถึงกลิ่นหอมที่แตกต่างกันด้วยค่ะ เริ่มกันที่สูตรแรกเลยนะคะสำหรับกล่องสีม่วง กล่องนี้เลยนะคะเขาจะเป็นสบู่หอมแดงหัวไชเท้า ช่วยในเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าผิวหมองคล้ำจากแสงแดดค่ะ นี่เลยหลังจากใช้นะคะจะรู้สึกได้เลยว่าผิวของเรานะคะไม่แห้งเอียดนะคะ มีความชุ่มชื้นด้วยชอบมากๆเลย สูตรต่อมานะคะ ใครที่กำลังเป็นสิวอยู่แนะนำเลยสำหรับสบู่ใบบัวบกลดสิวกล่องสีเขียวแบบนี้ค่ะ ลดสิวอักเสบได้ด้วย แล้วก็ยังช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าด้วยนะ และสูตรสุดท้ายนะคะสำหรับกล่องสีฟ้า สบู่มะเขือเทศดำค่ะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำรวมไปถึงปรับผิวหน้าของเรานะคะให้กระจ่างใสมากขึ้นด้วย เห็นไหมคะว่ามีอยู่ด้วยกันทั้ง 3 สูตรเลยเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าผิวหน้าของเพื่อนๆเนี่ยเหมาะกับสูตรไหนหรือว่าจะใช้สลับกันก็ได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถทักไลน์แอดมาได้เลยค่ะ @firstshop4u หรือ www.firstshop4u.com ค่ะ